คลิปนี้ก็จะเป็น intro ก่อนนะคะ ให้เข้าใจว่า C2C คืออะไรนะ C2C เนี่ยมาจากคำว่า cornertocorner หรือแปลว่าจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นการถักทะแยงมุมนะจากขวาล่างอันนี้นะคะ ทะแยงมุมขึ้นไปซ้ายบนนะคะ จะได้ลักษณะนี้ อันนี้คือตัวสัมผัสของชิ้นงานก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากงานของเราทั่วไปเนาะ ก็จะทำได้ทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามเหลี่ยมก็ทำได้นะ แล้วที่ฝรั่งนิยมทำเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพต่างๆนะคะ เรียกว่าเป็นกราฟ อันนี้ตัวอย่างมาจากทาง Pinterest นะอ่ะทีนี้ไหนๆก็พูดถึง Pinterest แล้วนะคะ ถ้าเราลอง search ใน Pinterest เขียนว่า C2C หรืออักษรที่ว่า C เลข 2 แล้วก็ C นะ ก็จะเห็นภาพหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเขาทำมาเป็นรูปหลาย ๆ รูป เอามาต่อกันเป็นผืนใหญ่ แนวคิดง่าย ๆ ก็คล้ายๆ กับทำงานต่อดอกที่เราชอบถักกันนะคะ ก็เป็นการเอาภาพชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ เอามาต่อกันนะ ก็เนี่ยค่ะ ลองดูตัวอย่างได้นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบเอามาทำเป็นอย่างเช่นปลอกหมอนเนี่ยนะคะ ผ้าปูเตียง ผ้าคลุมโต๊ะ ผ้าห่มนะคะ เป็นต้นนะคะ ออกแบบงานได้ตามใจชอบนะ จะเป็นชิ้นเล็กต่อกันหรือผืนใหญ่ทีเดียวเลยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะไอเดียมีหลากหลาย ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมซะมากกว่าสามเหลี่ยมนะ แต่สามเหลี่ยมก็ทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไงเนาะ อย่างงานที่คนไทยชอบทำก็จะเป็นพวกกระเป๋าใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะใช้ pattern ของ C2C เนี่ยมาเป็นลายกระเป๋าได้เหมือนกันนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น pattern ของ C2C นะคะ คือภาพก็จะเป็นลักษณะเป็นตารางหรือเป็นเส้น grid แบบนี้นะคะ เวลาดูเราก็จะดูแถวว่าอยู่แถวที่เท่าไหร่ในแนวตั้งกับแนวนอนนะ เราจะจับมาชนกันในลักษณะของการทะแยงมุมนะคะแต่ตอนถักก็จะพอเข้าใจไอเดียนะ จริงๆเราเอา pattern ของกระเป๋าวายูมาทำก็น่าจะเข้ากันได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยใช้ pattern เดียวกันได้อยู่นะ ก็ลองเล่นดูนะคะนะ search หาคำว่า C2C เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวอย่างเป็นอักษรก็ได้ เป็นรูปภาพนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะ ให้เด็กก็อาจจะเป็นรูปภาพที่แบบน่ารักหน่อยเนี่ยนะคะ เนี่ยก็เวลาถักงานนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ คือเวลาถักเนี่ยถ้าเป็นรูปผึ้งที่อยู่ด้านขวามืออันนี้นะคะ เราจะเริ่มจากด้านล่างทางขวามือมุมล่างเนี่ยนะคะ แล้วก็จะถักไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะ มันจะไม่เป็นการถักแบบซ้ายขวาเหมือนถักโครเชต์ทั่วไปนะคะ ข้อดีของการถัก C2C นะคะ ก็คือเราจะสามารถใช้สมองในการคิดวางแผนนะคะ ในการเปลี่ยนสีสลับสีไปมานะคะ คือมันจะไม่ได้ง่าย ๆ เหมือนตอนที่เราถักธรรมดา อันนี้จะเป็นผังลายของการถัก C2C นะคะ ถ้าเราไม่เคยดูคลิปมาก่อนเนี่ยเราก็จะดู pattern ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก pattern มันจะค่อนข้างเข้าใจยากเนาะ งงๆ ซ้ายขวาอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจอยากจะลองเปลี่ยนแนวในการถักโครเชต์บ้างนะ ก็อยากจะให้ลองติดตาม playlist ตัวนี้ดูนะคะ